ย น้ำมันรำข้าวคิง คุณค่าเพื่อคนรักสุขภาพ
ค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเปิดสโมสรนะคะ ถ้าคุณผู้ชมยังคงจำกันได้ ยาคุมกำเนิดที่เราเรียนรู้กันมาตั้งแต่เด็กๆนะคะจุดประสงค์หลักก็คือการคุมกำเนิดนะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะในวงการแพทย์ใช้ยาคุมกำเนิดมาใช้รักษาอาการต่างๆ อีกมากมาย วันนี้ค่ะเราจะมาทำความรู้จักกับยาคุมกำเนิดกันให้มากขึ้นค่ะ
แขกรับเชิญของเรานะครับ คุณหมอเป็นอาจารย์ด้วยนะครับ รองศาสตราจารย์นายแพทย์วิชัยเติมรุ่งเรืองเลิศ อาจารย์ประจำภาควิชาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยาคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ สวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับคุณเอิร์ธ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแอร์
เจอกันอีกหนึ่งครั้งครับแล้วก็วันนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์มาก
อ่า
แต่โดยส่วนมากจะเป็นสำหรับสำหรับสาวๆใช่ไหม
ใช่นะ ใช่สำหรับสาวๆแหมนะคะ ทีนี้เขาบอกว่ายาคุมกำเนิดในท้องตลาดนี้มันมีอยู่หลากหลายยี่ห้อใช่ไหมคุณหมอและทีนี้แสดงว่าส่วนประกอบมันจะแตกต่างกันยังไงคะ
ใช่ครับ ครับเอ่อเรียนว่ายาคุมกำเนิดเนี่ยจริงๆตัวหลักๆเนี่ยเอ่อประกอบด้วยสองตัวยาก็คือสองฮอร์โมนนะฮะฮอร์โมนที่ก็เรียกว่าอีสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนนะฮะแต่ยาคุมส่วนน้อยๆเนี่ยจะมีบางตัวซึ่งเป็นฮอร์โมนเดี่ยวๆคือฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนแต่ต้องเรียนว่าที่เอ่อคุณผู้หญิงใช้ใช้กันอยู่เนี่ยก็เป็นฮอร์โมนเขาเรียกว่าสองอย่างรวมกัน
อ๋อเอาสองอย่างมารวมกัน
นะฮะ ใช่ครับเพียงแต่ว่าฮอร์โมนหลักๆที่เป็นอีสโตรเจนเนี่ยส่วนใหญ่จะในแทบจะทุกยาคุมเนี่ยเหมือนกันนะฮะแต่จะมีความแตกต่างในแง่ของฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนนะซึ่งทำให้คุณสมบัติของยาคุมแต่ละตัวนี้มีความต่างกัน
อีสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรน
นะฮะ โปรเจสเตอโรนใช่ครับ
สมัยเด็กๆนะตอนตอนเรียนชีวะก็ต้อง
ต้องเรียน
อ่าใช่เลยใช่
ท่องด้วย นะครับเป็นฮอร์โมนเพศหญิงฮอร์โมนเพศชายประมาณนี้ที่
เออ
ใช่
เราต้องท่องกันนะครับแต่ที่สำคัญครับคำนี้ซึ่งผมคิดว่าหลายๆคนไม่รู้
ครับ
อืม
ยาคุมกำเนิดเราจะเข้าใจว่าจุดประสงค์หลักมันคือใช้คุมกำเนิดอย่างเดียวจริงๆแล้วมันสามารถใช้รักษาโรคอื่นๆได้ด้วยครับ
ครับต้องเรียนว่าในปัจจุบันเนี่ยยาคุมกำเนิดเนี่ยนอกจากใช้คุมกำเนิดแล้วซึ่งเป็นวัตถุประสงค์หลักตอนที่ว่าประดิษฐ์กันมาครั้งแรกนะฮะแต่ในความจริงเนี่ยเนื่องจากฮอร์โมนตรงนี้นะมันมีผลประโยชน์ในแง่อื่น
ค่ะ อืม
นะฮะซึ่งผลประโยชน์ตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็เกิดจากความต่างของฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนซึ่งมีความหลากหลายนะคำว่าโปรเจสเตอโรนเนี่ยมีลูกเล่นมีเหมือนกับว่ามีกลุ่มของเขาอีกหลายๆตัวนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยทำให้เกิดผลประโยชน์หลายๆอย่างนะฮะเช่นหลายท่านก็ไปใช้รักษาสิวนะคุณหมอผิวหนังก็ใช้รักษาสิวได้
อือหือ
นะฮะหรือว่าใช้รักษาโรคทางคุณผู้หญิงเนี่ยหลายๆโรคนะฮะอย่างเช่น
อืม
พวกเราอาจจะรู้จักกันดีพวกช็อกโกแลตซิส
อือหือ
นะฮะ
อืมค่ะ
หรือว่าโรค เนื้องอกหรือการปวดประจำเดือน นะฮะนะฮะ
ค่ะ
อือหือ
หลายหลายหลายอย่างเลยนะครับ
คือคือรักษานี่คือเขาทานเป็นตัวยาคุมกำเนิดเข้าไปอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็คือเอาเอาง่ายๆมาทำความเข้าใจใหม่ว่าเวลาเราเห็นแบบผู้หญิงคนนั้นทานยาที่ดูเป็นแผงๆแล้วเหมือนยาคุมอย่าเข้าใจเหมารวมว่าเขามีจุดประสงค์เพื่อการนั้นโดยเฉพาะ
อืม
อ่าใช่เลยครับ
มันยังมีอีกเรื่องอื่นนะครับมีทั้งลดการปวดศีรษะไมเกรนก็ได้ทำให้กระดูกแข็งแรงซึ่งจริงๆต่างๆโรคเหล่านี้ผู้ชายก็เป็นได้แล้วหมายความว่ามันใช้รักษาผู้ชายได้ด้วยอย่างนี้เหรอ
อ่าต้องเรียนอย่างนี้ครับยาคุมอันนี้เป็นฮอร์โมนซึ่งเป็นฮอร์โมนเพศหญิงซึ่งมีอยู่ในธรรมชาติในคุณผู้หญิง แต่คุณผู้ชายมีไหมไปมีเป็นจำนวนน้อยๆนะฮะแต่ถ้าถามว่าในแง่ของคุณผู้ชายเนี่ยมาใช้ก็อาจจะผิดวัตถุประสงค์แล้วก็เป็นฮอร์โมนของเพศหญิงเขานะฮะยกเว้นเป็นชายกลุ่มพิเศษเท่านั้นเอง
อือหือ อันนั้นเขาก็จุดประสงค์หลักเพื่อทานเพื่อผลข้างเคียงด้านอื่นอีก
อ่าเป็นอีกกลุ่ม ใช่ใช่ครับใช่ครับ
คือไงมันมันสามารถทานเข้าไปแล้วมันบำรุงผิวพรรณได้จริงหรือเปล่าคะ
ใช่ครับคือในบางตัวเนี่ยคือทำให้ยกอย่างเช่นคุณผู้หญิงซึ่งมีฮอร์โมน ฮอร์โมนเพศชายบางตัวเนี่ยค่อนข้างสูงนะคือคุณผู้หญิงก็มีฮอร์โมนเพศชายได้แต่จำนวนน้อยๆแต่บางคนเนี่ยเเป็นมากขึ้นมีมากขึ้นฉะนั้นฮอร์โมนพวกนี้เนี่ยในยาคุมเนี่ยสามารถที่จะไปลดระดับของฮอร์โมนเพศชายในผู้หญิงได้ นะฮะทำให้การเกิดสิวเนี่ยซึ่งสิวเนี่ยเชื่อว่าเกิดจากฮอร์โมนเพศชายเยอะไปหน่อย
อ๋อ
นะฮะก็ช่วยนะฮะรวมถึงผิวพรรณด้วยผิวพรรณผิวพรรณที่คุณผู้หญิงทำไมถึงเปล่งปลั่งเออเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลนะฮะอันนี้ก็คือส่วนนี้แหละ
ค่ะ
อีกด้านหนึ่งสำหรับสาว
นะฮะ
อ่า
ประเภทสองก็น่าจะคล้ายกัน
อ่าใช่ครับ
ไปไปลดกล้ามเนื้อลงด้วยแขนขาเรียวขึ้นผิวพรรณขาวขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่เขาบอกว่าพอทานแล้วมันจะเสริมหน้าอก
อ๋อ
อ่าอันนี้ก็เป็น
จริงหรือเปล่าคะ
เป็นฤทธิ์ของฝั่งที่เป็นอีสโตรเจนนะอีสโตรเจนเป็นฮอร์โมนหลักของคุณผู้หญิงนะฮะอย่างเช่นในคนวัยทองที่บอกว่า หมดประจำเดือนเพราะว่าขาดอีสโตรเจนนะฮะแต่อีสโตรเจนใน คุณผู้หญิงซึ่งกำลังยังมีประจำเดือนอยู่เนี่ยนะครับฮอร์โมนตัวนี้เนี่ยช่วยในแง่ของลักษณะความเป็นผู้หญิงนะเช่นมีหน้าอกนะหรือว่าทำให้ผิวพรรณดีหรือว่าทำให้สะโพกผายหรืออะไรทั้งหลายทุกอย่างนะอันนี้ถ้าในแง่หลายๆท่านก็ทานด้วยจุดวัตถุประสงค์ตรงนี้แต่ก็ต้องเลือกทานในตัวซึ่งมีฮอร์โมนอีสโตรเจนสูงสูงยาคุมเนี่ยมันมีปริมาณฮอร์โมนอีสโตรเจนมีความต่างกัน
อืม ค่ะ
นะฮะปริมาณหลักๆที่เขาใช้กันปัจจุบันก็คือว่า ถ้าเป็นปริมาณก็คือสามสิบไมโครกรัม
คือเวลาเราซื้อนี่เขาจะมีเขียนไว้ที่แผงไหมคะคุณหมอ
นะฮะ มีครับมีครับสามสิบไมโครกรัมเป็นมาตรฐานแต่ความจริงเนี่ยถ้าเราเลือกใช้ฮอร์โมนซึ่งตัวยาน้อยๆหน่อยเนี่ย
อืม
อาจจะทำให้ผลข้างเคียงน้อยนะครับแล้วก็ยังคุมกำเนิดได้นะก็อาจจะลดลงมาเหลือยี่สิบไมโครกรัมจนถึงปัจจุบันเนี่ยอาจจะลดลงถึงสิบห้าไมโครกรัม
อือหือ
นะแต่ถ้าคุณผู้หญิงซึ่งบอกว่าอยากจะได้พูดง่ายว่าช่วยเสริมตรงหน้าอกอาจจะต้องเลือกฮอร์โมนซึ่งมีปริมาณฮอร์โมนอีสโตรเจนสูงเช่นสามสิบ
อ๋อแสดงว่าคือ
ไมโครกรัมเป็นต้นไป
ยี่ห้อในท้องตลาดนะมีหลายยี่ห้อจะแต่แต่ละยี่ห้อเนี่ยหลักๆก็จะมีสองสองตัวผสมกันอีสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนแต่นี่เวลาเราเลือกดูว่าตัวไหนมีน้ำหนักมากกว่ากันเนี่ยเหรอเปอร์เซ็นต์มากกว่ากัน
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ว่าอีสโตรเจนปริมาณเท่าไหร่หรือโปรเจสเตอโรนเป็นตัวไหนซึ่งบางตัวช่วยรักษาสิวได้บางตัวไม่ช่วย
อืม
นะแต่ไปช่วยอย่างอื่นช่วยเรื่องปวดประจำเดือน
ซึ่งสิ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเขาสามารถดูได้เองไหมครับหรือว่าควรจะต้องปรึกษา
อ่าอะไรเงี้ยฮะ
อืม
เภสัชกรหรือว่าคุณหมอดีกว่า
จริงๆควรปรึกษาครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนเริ่มต้นเพราะว่าการทานยาคุมโดยตัวมันเองเนี่ยก็มีหลักการทานอยู่แล้ว
ค่ะ
อือหือ
นะซึ่งบางท่านไม่เข้าใจและทานให้หนึ่งทำให้ ทานบอกว่าทานแล้วทำไมท้องได้ หรือนะ
อืม
อืม
ฮะหรือใช
ฉันทานแล้วนะแต่ทำไม่ยังท้องอยู่
ใช่หรือทานแล้วทำไมเอ๊ะเช่นอ้วนขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อือหือ
เพราะว่าเราไม่ทราบว่า ในยาคุมแต่ละตัวเนี่ยมันมีความต่างกันนะยาคุมยี่ห้อหนึ่งอาจจะเหมาะสำหรับบางคนแต่อาจจะไม่
ค่ะ
อ๋อ
เหมาะกับบางคนฉะนั้นควรจะปรึกษาก่อนนะไม่ว่าคุณหมอหรือเภสัช
ใช่ อืม
เภสัชกรเนี่ยก็จะแนะนำให้ได้ครับ
ครับผมเพิ่มเติมครับมีหลายคนสงสัยและ
ใช่
เอส เอ็ม เอส เข้ามาถามเลยทันทีบอกว่าที่ตะกี้เราคุยกันว่าจุดประสงค์หลักของยาคุมกำเนิดคือทานเพื่อคุมกำเนิดแต่
ค่ะ
ใช่ครับ
ว่ามันมีผลข้างเคียงแต่ผลข้างเคียงมันออกมาในทางที่ดีสำหรับหลายๆคนก็เลยไปทานเพื่อที่จะอิงเอาผลข้างเคียงมาให้เกิดกับตัวเอง
ใช่เลยครับ
แล้วมันจะมีเกิดผลเสียยังไงต่อร่างกายไหมครับแล้วถ้าทานเข้าไปนานๆบอกว่าเพื่ออยากจะผิวสวยบ้างล่ะเพื่อไม่ว่าจะเป็นทั้งสาวรวมถึงสาวประเภทประเภทสองเนี่ยครับ
อืม
ครับก็อย่างที่ว่าพอเราทานปุ๊บเนี่ยเลือกยาคุมตัวหนึ่งให้หายเอ่อให้ไม่ไม่เป็นสิวผิวดีขึ้นแต่อย่าลืมว่ายาคุมกลุ่มนี้เนี่ยมักจะมีฮอร์โมนเอ่ออีสโตรเจนสูง นะทำให้อ้วนขึ้นน้ำหนักขึ้นทีนี้ฉะนั้นก็ต้องลองไปชั่งน้ำหนักดูระหว่างว่าสิวหายแต่อ้วนขึ้น
อีสโตรเจนใช่ไหม
ใช่เลือกแบบไหนสนใจแบบไหนแต่ว่าถ้าปรึกษาคุณหมอเนี่ยคุณหมอก็จะรู้ว่ายาคุมตัวนี้เนี่ยฮอร์โมนตัวนี้เหมาะ
อืม
นะอีสโตรเจนกำลังดีกับเรานะไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปคือถ้าน้อยเกินไปก็อาจจะมีผลเรื่องประจำเดือนออกแบบกระปริดกระปลอย
อ๋อ
อ่าฮะฉะนั้นเนี่ยผมผมเรียนว่าครั้งแรกที่จะเริ่มทานเนี่ยปรึกษาก่อน
<laughs> ค่ะ
แต่หลังจากนั้นก็ทานไปแล้วก็ไปพบคุณหมอเป็นระยะเท่านั้นเองนะ
แล้วถ้าทานสะสมไปนานๆมันจะมีผลกระทบร้ายแรงต่อต่อร่างกายเขาไหม
คือยาคุมในท้องตลาดปัจจุบันเนี่ยนะฮะตัวยาก็ประดิษฐ์มาเรียกว่าลดผลข้างเคียงไปได้เยอะแล้วนะฮะแล้วก็ถ้าทานถูกต้องเนี่ยต้องเรียนว่าไม่ค่อยมีผลสะสมนะ
อือหือ
อืม
ถ้าหยุดทานเนี่ยภายใน สองถึงสาม เดือนเนี่ยนะร่างกายก็มักจะกำจัดฮอร์โมนส่วนเกินตรงนี้ไปได้แล้ว
ค่ะและอย่างนี้คือบางทีเนี่ยน้องๆเราจะเห็นว่าเขาอยากจะผิวพรรณสวยงามแต่บางทีไม่ยอมไปหาคุณหมอแอบหนีไปซื้อกันเองอย่างนี้นะคะอายุเท่าไหร่ที่เขาบอกว่าควรทานหรือไม่ควรทาน
นะครับ ครับ เอ่ออย่างนี้ครับเอ่อเด็กผู้หญิงเนี่ยซึ่งอย่าลืมนะครับว่ากำลังโตนะฮะฮอร์โมนที่อยู่ในยาคุมเนี่ยมันจะทำให้กระดูกเนี่ยมันไม่โต นะฉะนั้นก็คือว่า
อืม
ถ้าต่ำกว่า สิบหก หรือว่า สิบแปด ปีเนี่ยแนะนำว่าอย่าเพิ่งทาน
อือหือ
นะครับพอทานไปแล้วเนี่ยนะ นะกลายเป็นนะแทนที่กระดูกจะยืดออกเนี่ยเลยไม่สูง
แคระแกรน อ๋อเขาไปหยุดการเจริญเติบโตอย่างนี้เหรอครับ
นะครับ ใช่ ใช่ครับทำให้กระดูกส่วนที่จะงอกให้ยาวออกเนี่ยมันปิด มันหยุดทำงานซะก่อนนะอันนั้นเนี่ยซึ่งบางท่านไม่ทราบนะ
อ๋อ
ค่ะ
เด็กเด็กสาวๆบางคนโออยากอึมอะไรเงี้ยนะก็ไปทานซะก่อนนะซึ่งกลายเป็นว่าแทนที่เขาจะได้โตอีกกลายเป็นว่าเตี้ยใช่ไหมฮะอย่างนี้ไม่คุ้ม
เออใช่ เออ ค่ะนี่ขอย้อนไปที่บอกว่ารักษาอาการข้างเคียงพวกโรคอย่างช็อกโกแลตซีสเนี่ยเวลาเขารักษาเขาทานเขาทานเหมือนกันทานเป็นยาคุมโดสเหมือนอย่างนั้นเลยป่ะคะ
อืม
อาจจะคล้ายๆกันครับก็คือช็อกโกแลตซิสเนี่ย ตัวโรคนี้สาเหตุเนี่ยเกิดจากร่างกายเนี่ยอาจจะผลิตฮอร์โมนมากไปหน่อยฮอร์โมนอีสโตรเจนเหมือนกัน
ค่ะ
แต่มันแปลกที่เราทานฮอร์โมนอีสโตรเจนแล้วทำไมไปรักษาได้
อ่า
นะเพราะว่าฮอร์โมนอีสโตรเจนตรงนี้เนี่ยมันเหมือนกับไปหลอกร่างกายว่าเรามีปริมาณฮอร์โมนน้อยๆในเม็ดยาเนี่ยนะไปหลอกสมองว่าร่างกายมีฮอร์โมนพอแล้วสมองจะได้ไม่ต้องสั่งให้มีการสร้างฮอร์โมนอีก
อ๋อ
นะไปหลอกร่างกายนะฮะแล้วก็ประกอบกับฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนเนี่ยช่วยทำให้กด
อือหือ
ฤทธิ์ของเอสโตรเจนนะซึ่งทำให้ตัวช็อกโกแลตซิสเนี่ยมันโตขึ้น นะฮะก็เลยได้ประโยชน์
อืมนะครับ เพิ่มเติมอีกมีช่วยทำให้กระดูกแข็งแรงได้ด้วย
อ่าครับ
อืม
ยัง
ก็ครับในกรณีซึ่งคนเป็นวัยทอง
อือหือ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็สมัยก่อนเนี่ยยาวัยทองเนี่ยมีเอ่อมีราคาแพงนะฮะ
อือหือ
เราก็อาจจะใช้ มีการวิจัยของคนไทยเองนะอาจารย์นิมิตที่จุฬานะฮะก็หักครึ่งของยาคุมเนี่ย
ค่ะ
เอาไปทานแทนยายาวัยทองก็ได้ นะครับซึ่งประหยัดลงนะฮะแต่ว่า
คือเหมือนเป็นการเติมฮอร์โมนที่ร่างกายเขาไม่ผลิตฮอร์โมนเงี้ยเหรอครับ
ใช่ครับก็คือฮอร์โมนอีสโตรเจนซึ่งอยู่ในยาคุมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีฤทธิ์ในการออกฤทธิ์เนี่ยมากกว่ายาฮอร์โมนในวัยทองด้วยซ้ำนะฮะ
อ๋อ
อืม
เพราะว่าคนวัยทองเนี่ยต้องการฮอร์โมนอีสโตรเจนจำนวนน้อยๆก็พอแล้ว
อืม
อือหือ
นะฮะแต่
ค่ะ
นะฮะ
แล้วอย่างนี้เห็นบอกว่าใช้พวกดูพวกมะรักษาพวกมะเร็งรังไข่แล้วคุณหมอ
อ่าต้องเรียนอย่างนี้ครับสาเหตุของมะเร็งรังไข่ส่วนหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเกิดจากการที่มีการตกไข่
ค่ะ
นะพอมีการตกไข่ตรงผิวผิวของรังไข่นะก็เหมือนกับมีการทำให้เกิดการกระทบกระเทือนต่อผิวรังไข่ตลอดเวลา
อือหือ
นะฮะซึ่งการกระทบกระเทือนอยู่ตลอดเวลามีการตกไข่เนี่ยมันก็ยาคุมตัวนี้มาช่วยเพราะว่ายาคุมหลักการก็คือว่าป้องกันการตกไข่
อือหือ
ใช่ไหมฮะฉะนั้นพอไม่มีการตกไข่ปุ๊บเนี่ยโอกาสที่จะเป็นมะเร็งรังไข่เนี่ยน้อยลงประมาณครึ่งหนึ่งเลย
โอ
นะฮะฉะ
้
อืม
นั้นก็เป็นผลประโยชน์อันหนึ่งนอกจากว่าทานคุมกำเนิดแล้วยังป้องกันมะเร็งบางตัวได้ด้วย
แล้วในแง่ของไมเกรนนะ
นะฮะ
ค่ะ
ครับ
ไมเกรนเช่นกันฮะไมเกรนก็คือเอ่อเกิดจากความ ระดับของฮอร์โมนอาจจะไม่สมดุลนะฮะ
อือหือ
การทานยาคุมกำเนิดเนี่ยทำให้ระดับฮอร์โมนเนี่ยมันนิ่งนะฮะไม่ไม่ใช่กระโดดกระจิกกระฉักทำให้บางทีเป็นสาเหตุของการให้ทำให้เกิดไมเกรน นะครับ
อืมค่ะแล้วพวกเรื่องอารมณ์ช่วยได้ไหมคะคุณหมอ
อืม
อ่าช่วยนะฮะสังเกตว่าคุณผู้หญิงบางท่านเนี่ยซึ่ง ก่อนจะมีประจำเดือนเนี่ยเหมือนหงุดหงิดนะฮะอย่างงู้นรู้สึกแต่แล้วก็เอออย่างงู้นอย่างนี้ใช่นะครับแล้วก็ไม่สบายตัวนะฮะอารมณ์แปรปรวนนะฮะ
อ๋อใช่ หงุดหงิดง่ายอ่อนไหวง่าย
อือหือ
ซึ่งอันนี้ก็เป็น ปัญหาการทานยาคุมเนี่ยทำให้ระดับฮอร์โมนในร่างกายเนี่ยมันมันสมดุลนะฮะแล้วก็มันจะราบเรียบไม่ได้อย่างที่ว่าไม่กระจิกกระจักปุ๊บเนี่ยทำให้อารมณ์พวกนี้ซึ่งขึ้นอยู่กับระดับฮอร์โมนเนี่ยก็ตรงนี้ก็แก้กันไปได้นะฮะ
อืมนะครับฟังดูขนาดนี้แล้วนะครับไม่ใช่คุณผู้ชมแบบรีบไปเลยนะออกไปซื้อยาคุมเลยนะครับแต่ว่ามันมีผลข้างเคียงด้านอื่นเพิ่มเติมมาอีกนะครับเพราะว่ามันมีตะกี้เราคุยโดยส่วนมากจะเป็นเรื่องของร่างกาย
เออ ค่ะ อืม
ใช่
เรื่องของจิตใจก็เกี่ยวด้วยนะครับแล้วก็รวมถึงอย่างที่เราเกริ่นตั้งแต่ตอนต้นรายการครับว่ามีสถิติตัวเลขที่น่าน่ากลัวมากเขาบอกว่ามีผลชี้มาว่าผู้หญิงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับในบ้านเรานะใช้ยาคุมแบบไม่ถูกวิธีเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันในรายละเอียดช่วงหน้าครับ